วินาทีนี้คีย์บอร์ด Hall Effect ที่คุ้มที่สุดคงหนีไม่พ้น Carotmas mercury 68 ตัวนี้เลยค่ะ ที่ Big Penguin เขาได้สรรหามากับสเปคที่โคตรจะคุ้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rapid Trigger ที่ไวระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ กับ Polling Rate ที่ให้มาถึง แปดพัน เฮิรตซ์กับราคาแค่พันกลางๆ และสเปคอื่นๆแบบจัดเต็ม พูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวฉบับเต็มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะสุดแค่ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้ว และในวันนี้บุ๋มก็มีคีย์บอร์ดตัวใหม่นะคะ ราคาบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็สวยมากนะคะ ทุกคนจะมาทำการรีวิวทุกคนดูกันนี่คือตัวนี้ นี่โอ้โหสวยไหม Carotmas mercury 68 นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งรุ่นนี้จุดเด่นเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นคีย์บอร์ด Magnetic Switch นะคะทุกคนที่มาพร้อมกับสีสันแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือบุ๋มไม่อยากจะอวดอะไรเลยนอกจากความสีของน้องที่สวยมากนะคะ แล้วก็ยังมีที่สำหรับถือแบบนี้ได้ด้วย คือแบบว่า อย่างเจ๋งอะทุกคนเผื่อใครแบบว่าเอาไปถือชิคๆเอ้ยไม่ใช่ ต้องการพกพาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบใส่กระโปรงกระเป๋าเวลาดึงขึ้นมันก็จะสะดวกนะคะ แต่จริงๆคงไม่ค่อยมีใครแบบเอาไปขนาดนั้นหรอกเนาะบุ๋มว่าอันเนี้ยมีไว้แค่ให้มันดูเท่ ดูสวยดูดิ ชอบมากอะอ่ะและนี่ก็คือดีไซน์ของน้องเขานะคะทุกคนให้ดู สวยงามไหมโอ้และด้านล่างเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เขามีการเว้าตรงนี้นะคะ และก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้สามารถปรับระดับความสูงได้ถึงสองระดับกันเลย แล้วก็จะมีที่สำหรับเสียบสายตรงนี้นะคะ เป็น ยู เอส บี Type C นั่นเอง โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อเนี่ย เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปดูการแกะกล่องกันหน่อยดีกว่า ว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างโอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปดูการแกะกล่องกันมาเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีการแถมที่ดึงสวิตช์แล้วก็ที่ดึง keycap ใช่ไหม แล้วก็ยังแถมสวิตช์สำรองมาให้อีก สี่ สวิตช์ด้วยกันนะคะทุกคน ซึ่งสวิตช์นะคะทุกคนขอพูดถึงก่อนเลยเป็น magnetic switch นะคะ เป็นสวิตช์ของ โอ เค ที Amis นะคะ สีม่วงนั่นเองนะ แล้วน้องตัวนี้นะคะ ทุกคนเสียงก็จะแบบ บอกไม่ถูกอะ่ะ ก็ feel linear แต่ว่าให้ feel กดมันนะคะ บุ๋มพูดไม่ถูกเหมือนกัน มันไม่ใช่ clicky แต่ว่าแบบเสียงแบบใช้ได้เลยนะคะ โดยจุดเด่นของสวิตช์ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือด้วยความที่เขาเป็นสวิตช์แม่เหล็กใช่ไหม ก็จะไม่ได้มีการแบบเสียดสีแบบกลไกปกติหรือว่าพวก mechanical ปกตินะคะ ก็จะทำให้พิมพ์ลื่นเบาแล้วก็แม่นยำมันเองนะคะ และแน่นอนด้วยความที่เป็น Magnetic Switch นะคะ ก็มีระบบ Rapid Trigger มาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีความไวอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ step นะคะ และละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าสเปคมาขนาดนี้ ในราคาที่แบบ ทุกคนลองกดไปดูนะก้าบอกเลยว่าราคานี้จับต้องได้ง่ายมากนะคะ ก็จะเหมาะกับสาย gaming ที่ต้องการความแม่นยำความไวนะคะสำหรับใครที่เล่นเกมพวก เอฟ พี เอส ต่างๆ น่าจะชื่นชอบสเปคแบบนี้กันอย่างแน่นอน และนอกจากนี้ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับวัสดุที่ช่วยลดเสียงถึง สาม ชั้นเลยนะคะทุกคนได้แก่ Sandwich Cotton Switch Cotton และก็แผ่นซิลิโคนด้านล่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาพิมพ์เนี่ยมันก็จะให้ feel แบบเป็นเสียงแน่นๆ นุ่มๆนะคะ ทุกคนจะไม่แบบว่าออกแหลมสักเท่าไหร่นะ คือเสียงดีใช้ได้เลย ในบุ๋มจะทำการ test ให้ทุกคนฟังแยกอีกต่างหากแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงการทดสอบเนี่ยบุ๋มขอพูดถึงในเรื่องของการตอบสนองของตัวนี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยให้ polling rate มาถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์นะคะ และก็ scan rate สองร้อยห้าสิบหก เค สำหรับปุ่มเดียวนะคะ แล้วก็ สามสิบสอง เค สำหรับหลายๆ ปุ่มพร้อมกันนั่นเองอ่าและสำหรับ latency เนี่ย ตัวนี้ก็ต่ำเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisec เองนะคะทุกคน คือแบบสเปคนี้หาได้ในราคานี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ คือไม่ใช่เลยนะ ถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดโดยทั่วไปเนี่ย คือคีย์บอร์ดโดยทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง millisec แต่ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็คือต่ำกว่าคีย์บอร์ดปกติประมาณ สิบ เท่าเลยนะคะทุกคน ไม่อยากจะพูดโม้ คือมันขนาดนั้นเลยอะและตัวนี้ยังมีระบบสมองกลที่เรียกว่า
G Turbo Gen สอง นะคะ ที่จะช่วยลดความร้อนสะสมได้ดีขึ้น และก็ส่งผลให้ค่าต่างๆเนี่ยทำได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ตัวนี้สามารถปรับแต่งค่าต่างๆได้อีกนะคะ ในเว็บ Driver Software นั่นเองนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาทุกคนไปดูการปรับกันด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบพิมพ์กันหน่อยดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็บุ๋มจะทำการถอดเปลี่ยนสวิตช์ให้ทุกคนดูด้วยว่าภายในเนี่ยมันเป็นยังไง ไปดูกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบเสียงสวิตช์กันเนี่ยทุกคนบุ๋มให้ดูสายกันนิดนึงแล้วกัน ทุกคนน่าจะเห็นตอนที่บุ๋มแกะกล่องแล้วเนาะ แต่ว่าบุ๋มไม่ได้ให้ดูชัดๆเลย เขาเป็นสายสีชมพูสีเดียวกันกับคีย์บอร์ดเลยนะคะ มา ก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบแบบต่อสายอย่างเดียวนะคะทุกคน โอเค ทำการเสียบสายเรียบร้อยแล้ว ไฟก็จะติดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดูสิ เฮ้ย อันนี้คือเฉพาะตัวสีชมพูนะคะ ถึงจะมีไฟแบบคีย์ลอดแบบด้านข้างแบบนี้นะคะ สวยงามมาก โอเค มา เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง
ก็จะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับเสียงของคีย์บอร์ด
มาบุ๋มจะมาทำการถอดสวิตช์ให้ทุกคนดูกันค่ะ ก็เริ่มเลย ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้อีกนะคะทุกคน โอเค อ่ะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาของสวิตช์ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็น magnetic switch มันก็จะไม่มีขาทองแดงตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยใครอยากหาพวก magnetic switch ด้วยกันมาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะตัวนี้ และเขายังแถมสวิตช์สำรองมาให้อีกตั้งสี่อันเนี่ยทุกคน คือแบบกลัวมันพังอะไรอย่างนี้นะ ก็ดีนะคะทุกคนนานๆทีเห็นมา ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงนะว่าประมาณไหน plate รองมันก็จะประมาณเนี้ย บุ๋มมองเข้าไปบุ๋มเห็นมีโฟมรองนะคะทุกคนหนึ่งชั้นเลยข้างล่างตรงเนี้ยทำให้เสียงมันดูแบบแน่นๆดีอะถึงมันจะไม่ได้แน่นแบบเวอร์วังอลังการมากนะคะ แต่ว่าที่ให้มากับราคานี้บุ๋มว่าเพียงพอนะคะหรือถ้าใครไม่พอก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมกันได้อ๋อลืมบอกไปนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ พี บี ที นะคะทุกคน พี บี ที ก็คือเออลืมบอกไปนะคะวัสดุของ Keycap เนี่ยจะเป็นแบบ พี บี ที นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปตัวนี้มีไฟลอดปุ่มข้างล่าง ปุ่มข้างๆแบบนี้นะคะ เฉพาะสีชมพูเท่านั้นด้วยนะเฮ้ย พิเศษเวอร์
โอเคค่ะ และนี่ก็คือหน้า driver ของเจ้าตัว Mer หกสิบแปด ตัวนี้นะคะ ซึ่งสามารถเข้าเป็น web driver ก็ได้ อ่ะ เราก็มาทำการกดอนุญาตเชื่อมต่อกันก่อนนะคะทุกคน นี่กดเชื่อมต่อแบบนี้เลยง่ายๆ อ่ะ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วแป๊บนึงนะ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อค่ะทุกคน มาที่หน้าแรกก่อนเลยนะคะ เราจะสามารถตั้งค่า Magnetic ได้ซึ่งในหน้านี้เองเนี่ย เราจะสามารถตั้งค่า Rapid Trigger ได้ต่ำที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิเมตรตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการตั้งค่าเนี่ย เราก็มากดเลือกปุ่มที่เราต้องการ แล้วก็เลื่อนได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดไปเลยก็ได้ Quick Trigger ใช่ไหมอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่าปกติ อันนี้ลองปิดไว้เห็นไหม อันนี้ก็จะสามารถปิดได้ ถ้าหากเปิดก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ แล้วก็จะมีพวก Red Zone นะคะ ที่สามารถตั้งได้เหมือนกันค่ะ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็คือจะเป็น Quick Trigger Sensitivity นะคะทุกคน อ่า ก็มามาเซตมาตั้งกันได้นะคะ ว่าโซนตายอยากได้ประมาณไหน หรือว่า dead zone อยากได้ประมาณไหน ซึ่งบอกตามตรงว่าบุ๋มไม่ค่อยมีความรู้ในด้านของ <laughs> การปรับคีย์บอร์ดอ่า Rapid Trigger แบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ โอเค นอกจากตรงนี้แล้วก็สามารถปรับไฟได้นะคะ ซึ่งมีไฟให้เลือกเยอะมาก ซึ่งโหมดไฟเนี่ยเราสามารถปรับได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โหมดเลยนะคะทุกคน ในโหมด อาร์ จี บี ปกติเนี่ยทุกคนก็ลองมาเลื่อนๆเลือกดูกันได้นะคะ เห็นไหมว่ามันลิงก์กันเร็วมากกับในคอมนะคะ นอกจากเอออันนี้จะมีแล้ว สิบห้า ใช่ไหม ก็จะมีตรงนี้อีกนะคะทุกคน อ่ะ สิบห้า บวก สี่ เป็นเท่าไหร่แล้ว สิบเก้า แล้วก็สามารถ custom ได้อีก อ่ะ ยี่สิบ โอเค นอกจากนั้นก็ไปสามารถ custom เพิ่มเติมได้อีกนะคะทุกคน คือมีโหมดไฟให้เล่นเยอะมาก ขออนุญาตเลือกสักโหมดหนึ่งแป๊บนึงนะ <laughs> มันมีเยอะเกิน โอเค พอเลือกเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีให้ปรับพวก speed ปรับ fast ต่างๆใดๆได้นะคะ หรือว่าจะปรับพวกความสว่าง อันนี้คือปิดไปเลย หรือว่าจะสว่างสุดก็จะประมาณนี้ มีการปรับทิศทางได้ด้วยนะ <laughs> ต้องการให้ไปทิศทางประมาณไหน และก็มีการตั้งค่า action ที่เราสามารถตั้งได้ค่ะทุกคน อย่างเช่นบุ๋มจะปรับปุ่มนี้ก็จะสามารถไปตั้ง macro หรือ Dynamic Keystroke ได้ Toggle Switch ต่างๆนะคะทุกคนสามารถมาเลือกได้ อันนี้อาจจะแปลภาษาแบบงงๆนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีให้เลือกภาษาได้ด้วยนะคะ จะเลือกเป็นอังกฤษหรือเลือกเป็นไทยก็ได้อ่ะถ้าหากเป็นอังกฤษก็จะประมาณนี้ Dynamic Keystroke Multi Pass Trigger หรือว่า Release Trigger อะไรอย่างเงี้ยมาปรับได้ค่ะ แต่ต้องเลือกปุ่มก่อนนะว่าจะเอาปุ่มไหนเป็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ Basic แน่นอน ขออนุญาตแปลกลับมาไทย ในการตั้งค่า Basic ก็จะมีพวกปุ่มล็อก Windows ต่างๆ หรือว่าการตอบสนองเราต้องการไวเท่าไหร่นะคะทุกคน อย่างเช่นอันนี้ rate อยู่ที่ แปดพัน อันนี้คือเปิดสุดเลยนะคะ ก็คือไวมาก <laughs> ไวมาก แล้วก็มี Super Responsiveness Mode ด้วยก็คือเร็วขึ้นไปอีกอะเนาะโห อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็มีโปรไฟล์ให้เลือกนะคะ ทุกคนสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ตามความชอบของเราได้ เผื่อต้องการแบบเผื่อเล่นเกมนี้ใส่ macro อันนี้อะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถตั้งได้หมดเลยค่ะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับภายใน driver เว็บไซต์ของเขานะคะ
โอเค บุ๋มจะลองทดสอบดูนะคะว่าจะสามารถได้ไหม โดยเราจะให้พวกนี้อ่ะเอาพวกปุ่มที่เราใช้ประจำนี่แหละ เอาทุกปุ่มไปเลยแล้วกัน ปรับลงไปเลย นี่ ต่ำสุดๆนะคะทุกคน แล้วก็ red zone ด้วยอ่าไม่รู้นะ บุ๋มปรับมั่วๆไปนะคะทุกคน เรามาลองดูกัน อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะทุกคน เซฟไปเป็นที่เรียบร้อย ดูในเกม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะทุกคน ดูนะ ปึ๊บ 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 นี่ ปึ๊บ ชุบ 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 โอเค ถ้าหากเราปรับลงมาสุดล่ะ อืม แล้วเซฟไป เป็นยังไง ไปดูกัน ปึ๊บ อันนี้คือลงมาสุดแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้อ่ะ บุ๋มมองไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ว่าการปรับพวกนี้มันจะมี ผลขนาดนั้นไหมนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับการทดสอบ ปรับนะคะ บุ๋มเองก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มากสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนลองดูแล้วกันนะคะว่าแตกต่างยังไงนะ แต่จริงๆบุ๋มว่าปรับลงสุดเนี่ยโคตรไวนะคะ น่าจะเหมาะกับใครที่แบบฟึบฟึบอ่าแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยชึบเดินอย่างรวดเร็ว <laughs> โอเค โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวเมื่อสักครู่ทุกคนถูกใจคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างหรือเปล่า ก็บอกเลยนะคะว่าราคาดีมากๆ
ซึ่งสำหรับราคานะคะในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ราคาด้วยกัน เริ่มที่รุ่น เอส อี นะคะ ก็จะเริ่มที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าหากเป็นรุ่น Contour นะคะ ทุกคนที่เป็น keycap ลักษณะนี้นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะมี สอง สีด้วยกันได้แก่สีขาวกับสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่นที่บุ๋มรีวิวในวันนี้นะคะ ทุกคนรุ่นนี้ สีชมพูนะคะ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ในร้าน Big Penguin นั่นเอง
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถจิ้มไปที่ตะกร้า หรือว่ากดไว้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือว่าหากใครที่ไม่มั่นใจเนี่ยอยากจะไปดูหน้าร้านก่อนลองอยากลองไปลองเล่นก่อนเนี่ยก็ไปกันได้ที่ร้าน Big Penguin Store อยู่ที่โครงการ ที ห้าสิบเก้า เวสเกต นนทบุรี ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ลองไปดูกันได้ และเหมือนบุ๋มเห็นว่าเขามีการเปิดหน้าร้านเพิ่มด้วยนะคะ ทุกคนบุ๋มจะใส่พิกัดไว้ให้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย